ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ เอ่อ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักของชาวธาตุไฟค่ะ ธาตุไฟมีราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ในคลิปนี้เป็นแบบ Timeless ค่ะ ก็คือดูเวลาไหนก็จะเป็นคำทำนายในช่วงระยะเวลานั้นๆนะคะ แล้วก็ เอ่อ จะเฉพาะเจาะจงไปในความรักความสัมพันธ์ที่กำลังมีปัญหากันอยู่นะคะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ได้ เป็นคู่กันก็ได้ ห่างๆ หายๆ มาๆไปๆ แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เราจะมาดูกันค่ะว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยไปต่อแล้วเป็นยังไง ไปต่อและได้หรือเปล่า ความคิดเขาที่มีต่อคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ ดวงก็จะเป็นดวงโดยรวมเหมือนเดิมค่ะ ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ส่วนท่านใดที่อยากจะดูดวงแบบเจาะลึกนะคะเอ่อก็สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ กวางใส่คอมเมนต์เอาไว้แล้วนะคะ ปักหมุดเอาไว้ให้แล้วนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ไอ ดี มาเลยก็ได้ค่ะ ใส่ตัวแอดแล้วก็พิมพ์คำว่า Kwang Tarot นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้กวางด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ความรัก ดูปัญหาระหว่างคุณกับเขากันก่อนนะคะ ว่าเป็นไงบ้าง กวางเปิดไพ่มาแล้วแหละ ดูคร่าวๆแล้ว ก็รู้สึกว่าเป็นคลิปที่ค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกันนะอ่ะมาดูกันค่ะ ไพ่แรกค่ะ The Lover นะคะ คนที่คุณคุยค่ะ อาจจะเป็นชาวราศีมิถุนค่ะ หรือไม่ความรักความสัมพันธ์ในคลิปนี้ค่ะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน เป็นความสัมพันธ์ที่เราเป็นตัวเลือกทางเลือกให้กับอีกฝ่ายหนึ่ง หรือเขานั่นแหละนะคะ เป็นตัวเลือกทางเลือกของเรา คือประมาณว่าเราอาจจะแบบคุยไปเรื่อยๆแหละ ไม่ได้แบบคิดอะไรอะไรอย่างเงี้ย ยังไม่ได้วางแผนอนาคตอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้นะคะ เออ อาจจะอยู่ในรูปแบบนี้นะ ต่อมาค่ะ ห้าเหรียญนะคะ Empress นะคะ ตามด้วย หกถ้วยค่ะ แล้วก็ Devil นะ คนที่คุณคุยค่ะ อาจจะเป็นชาวราศีมังกรนะคะ มังกร อืม มะกรนะ จริงๆแล้วมันออกเสียงว่ามะกรนะคะ อ่ะ เอาเป็นว่าราศีมังกรละกันนะคะ ดูจากไพ่เนอะ อืม บางทีเนี่ยความสัมพันธ์ที่มีปัญหาที่มันไม่ชัดเจนเนี่ยค่ะ คุณอาจจะไปเจอใครที่เขามีแฟนอยู่แล้ว มีครอบครัวอยู่แล้ว หรือไม่ค่ะ ตัวคุณนั่นแหละ อาจจะมีใครอยู่แล้ว ทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นไปไม่ได้ อืม มันไม่สามารถที่จะก้าวต่อไปได้นะ อืม กวางคิดว่าต่างคนต่างก็รู้สึกแย่แหละ อืม คุณก็รู้สึกแย่ เขาก็รู้สึกแย่นะคะ เออ อ่า แล้วกวางก็คิดว่ามันมีไพ่ Devil เนอะอืมอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นความลับ อืมเขาอาจจะให้คุณอยู่ในเงา นะคะ อยู่ในเงาใครสักคนหนึ่งไม่เปิดเผยแล้วซึ่งคุณก็ เอ่อ โอเคแต่ก็มีความรู้สึกเจ็บปวดใจมากๆรู้สึกแย่มากๆแบบนี้ก็ได้ นะคะ เอออารมณ์เนี่ยเหมือนฟ้าผ่าเลยนะคะนี่ไพ่ Tower เหมือนฟ้าผ่าเลยรู้สึกว่าไม่ยุติธรรมเลยนะคะอืมมันอาจจะเป็นสถานการณ์ที่ว่าจริงๆแล้วคุณมาก่อนก็ได้นะ เออคุณมาก่อน ในสถานการณ์นี้แล้ว เขาก็ไปตกลงปรงใจกับอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้นะ แล้วทำให้คุณเป็นมือที่สามไปโดยปริยาย แล้วก็มีความ อะไรวะเจ็บใจหรืออาจจะรู้สึกว่าไม่แฟร์ อืมฉันคุยกับเขามานานแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้นะคะอืมนะ เอ่อหรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีปัญหา ในรูปแบบของแฟนเก่าค่ะ อืม เอ่อตัวคุณหรือไม่ตัวเขาก็อาจจะยังคงนึกถึงแฟนเก่าอยู่ก็ได้นะคะเออก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี้ยไม่ไม่ก้าวหน้าทำให้เหมือน ใครสักคนหนึ่งอะคุณกับเขาเนี่ย เป็นตัวแทนของแฟนเก่า นึกออกเนาะเออนะอาจจะเป็นในรูปแบบนั้นนะคะเออหรือว่าความสัมพันธ์ที่คุณมีอะค่ะ แฟนเก่ามันแฟนเก่าของเขายังวอลแวร์คุณอยู่อะยังวอลแวร์คุณกับเขาอยู่ยังวนเวียนไปวนเวียนมานะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปต่อไม่ได้เขาก็คงต้องคอยเอออาจจะรู้สึกผิดกับแฟนเก่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเออก็ทำให้ไม่สามารถไปต่อคุณได้ก็ได้นะคะอืม แรงเนาะอีลุงตุงนางไปหมดเลยค่ะอ่าเดี๋ยวเรามาต่อกัน ขออภัยค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันว่าความสัมพันธ์เนี้ยจะไปต่อได้ไหมเนาะอืม สามดาบ ถามว่าจะไปต่อได้ไหมขึ้นมาสามดาบเลยจ้ะ จะไปดีไหมล่ะ สามดาบเจ็บปวดมากนะ อืม มีดมันปักกลางใจตลอดอ่ะ คุณคิดว่ามันเจ็บปวดมากปะล่ะเจ็บปวดมาก ดังนั้นถ้ายังถ้าไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ ไพ่บอกว่าคุณจะเจอความเจ็บปวด มากถึงมากที่สุด นะคะทรมานอืม นะต่อมาค่ะเริ่มต้นใหม่ได้นะ หนึ่งไม้อืม จะไปเจ็บปวดทำไมเออทำไมไม่เริ่มต้นใหม่ไพ่ยังเชียร์ให้เริ่มต้นใหม่เลยค่ะดังนั้นแสดงว่าความรักความสัมพันธ์นี้ถามว่าไปต่อได้ไหมไปต่อค่อนข้างยากค่ะเพราะว่าความสัมพันธ์ของคุณมันค่อนข้างอีลุงตุงนางอืมถึงอาจจะไม่อยู่ในเรื่องของ มือที่สาม เออ ไม่ได้มีรักเราสองสามคน แต่ก็อาจจะเป็นในเรื่องที่เขายังไม่ลืมใครสักคนหนึ่ง หรือว่ามีเราแทนที่ใคร นั้นมันมัน hurt นะ เออ มัน hurt นะ แบบเนี้ย อืม อ่ะมาดูต่อนะคะ มีไพ่ King of Cup นะ ถ้าคุณอยู่ในเรื่องของรักเราสองสามคนนะคะ เขาคนนี้ยังคงเลือกคนปัจจุบันอยู่นะ อืม นะคะ Hangman ค่ะ เขาก็ไม่ปล่อยคุณหรอก อืม Hierophant ค่ะ เขาก็ไม่ปล่อยคุณหรอก มันก็ยังคงคาราคาซัง ถ้าคุณไม่ออกมาเอง ถ้าคุณไม่ออกมาเอง ความสัมพันธ์มันก็ยังคงเป็นแบบนี้เรื่อยๆ ยังคงผูกกันไปผูกกันมาอย่างนี้เรื่อยๆ ไพ่ใบสุดท้ายใบจบคือไพ่ Hierophant Hierophant คือความถูกต้อง ดังนั้นคุณอาจจะต้องเลือกเอง ถ้าคุณอยู่ในรูปแบบไม่ถูกต้อง เราอาจจะต้องเดินถอยหลังออกมา อืม นะ หรือว่าถ้าเรารู้สึกว่าอยู่ตรงนั้นแล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ย มันไม่มีค่าเลยอะ ฉันเป็นใครก็ไม่รู้ว่า nobody อะ เออ อันนี้เราก็ต้องถอยหลังนะ อืม นะ มันไม่ใช่แค่เหตุการณ์ที่ว่ามีแต่รักเราสองสามคนที่เราต้องถอยหลังออกจากความสัมพันธ์นะคะ มันก็มีหลายสถานการณ์ที่เราสามารถพิจารณาแล้วว่ามันไม่โอเคอ่ะ อืม มันไม่มีความสุขอ่ะ เออ ไปทำงานก็เครียดอยู่แล้ว แล้วกลับมาจะต้องเจอเรื่องเครียดอีกเหรอ คนเราคบกันควรจะเป็นความสบายใจให้กันและกัน อืม เธอกับฉันมาคุยกัน โอเค เล่ากันกระหนุ่งกระหนิง เออ เป็นความสบายใจให้กันและกัน ไม่ใช่แบบกลับมาเจอหน้ากันก็แบบ วันนี้มันคิดถึงแฟนเก่าอีกเปล่าวะ วันนี้เขาไปไหนมาหรือเปล่าเนี่ย แค่มีการสงสัยกันระแวงกันแบบนี้อยู่กันไปก็ไม่มีความสุข อืม นะ อ่ะมาดูต่อนะคะ กวางขอดูหน่อยค่ะ ว่าเขาคิดยังไงกับความสัมพันธ์นี้นะ ห้าถ้วยนะคะ เขายังไม่ลืมอดีตนะ เขายังไม่ปล่อยวางนะคะ King of Swords ค่ะ แต่เขาก็ยังทำแบบเหมือนปากเก่งอะว่าเออเขาวางแล้วจ้า เออ นะ หรือว่าเวลาเขามีปัญหาอะไรในใจอะค่ะ โลกส่วนตัวเขาก็คือโลกส่วนตัวของเขา โลกส่วนตัวเขา โลกของเขามักจะไม่มีเรา นะคะ อืม สี่ดาบ โลกของเขาไม่มีเรา นะ อืม สี่ดาบคือการหยุดพักค่ะ คนคนนี้นะคะ ถ้าเกิดปัญหาขึ้นนะ ความสัมพันธ์ของ ใน ในความสัมพันธ์ของเขา เขาก็พร้อมที่จะหยุดพักนะคะ เราอาจจะต้องหยุดก่อนเนาะ เออ สี่เหรียญค่ะ เขาไม่มีทางที่จะแชร์เรื่องราวของตัวเขาเองให้คุณได้ ไม่สามารถที่จะแบ่งพื้นที่หัวใจของเขาให้เราได้เลย สี่เหรียญกอดไว้แน่นเลยค่ะ กวางขอดูมุมมองที่เขามีต่อคุณหน่อยค่ะ พอบอกคลิปนี้แรงมากอะพอเห็นขึ้นมาแล้วสถานการณ์รู้สึกว่า ตึงอะ ตึงสุดๆไปเลยนะ อืม อ่า เป็นเด็กถือเหรียญนะคะ อืม มุมมองที่เขามองเรา อันนี้มุมมองที่เขามองเรานะคะ Magician ค่ะ แปดไม้ค่ะ เขามองว่าคุณเป็นคนรุ่งมากเลยนะ อาจจะรุ่งเรื่องของการงานก็ได้ มีอนาคตไกล เป็นคนที่ดีเก่งในหลายๆด้าน เหมือนว่าอารมณ์ประมาณว่า ทำไมถึงมายึดติดกับเขาอะไรอย่างเงี้ย อืม นะคะ อ่ะ แล้วก็หนึ่งเหรียญนะคะ อืม หรือไม่อ่ะ เขาก็มองว่าตัวคุณนั้นค่อนข้างที่จะอยู่บนบนเลย แล้วเขารู้สึกว่าเขาด้อยกว่า เขาไม่สามารถที่จะไปต่อได้ก็ได้นะคะ อืม นั่นแหละ หนึ่งใบค่ะ Strength อืม อืม ในมุมมองของเขาอีกอันนึงนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีมากในบอกในการบอกมุมมองเนี้ย เขามองว่าคุณเป็นคนที่เข้าใจเขามากๆเลยนะ อดทนกับเขา ให้อภัยกับเขา อืม เข้าอกเข้าใจ แม้เขาเป็น The Beast อะ แม้ว่าเขาเป็น The Beast คุณก็ยังปลอบประโลมเขาอะ เออ Beauty and the Beast อะ เคย เคยดูป่ะ เออ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรมา ugly แค่ไหน สิ่งที่เขาทำเนี่ย ugly แค่ไหน คุณก็โอเค นี่คือมุมมองของ ของ ของเขาที่มีต่อคุณเนาะ อืม อ่ะ กวางขอไพ่อันไหนก่อนดีอะ อ่ะ อันนี้ก่อนแล้วกัน ข้อความ เขาอะรู้สึกว่าเขายอมแพ้ไปตั้งแต่แรกแล้วนะ กับความสัมพันธ์เนี้ย อืม แต่เพราะคุณอาจจะไม่ยอมแพ้ในตัวเขาไง เขาก็เลยยัง ยัง ยังรู้สึกว่ามีกำลังใจ ยังทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้ อืม ไม่รู้จะเป็นความสัมพันธ์ที่ถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง แต่มันก็ยังคงไปต่อได้นะคะ อืม อีกอันหนึ่งนะคะ เขาไม่ต้องการ เอ่อ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะ เขาไม่ต้องการให้เป็นที่สนใจ ไม่ต้องการให้ใครพูดถึงเลย เออ จริงๆแล้วเขาอาจจะเป็นคนที่แบบมี privacy สูงก็ได้นะคะ เออ ก็เลยไม่อยากให้ใครพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับเขาและคุณ ไม่อยากที่จะออกสถานสาธารณะ ไม่อยากที่จะอัปโหลดโซเชียลมีเดียอะไรอย่างเงี้ย ต่อนะคะ เนี่ย เขาไม่อยากให้คุณเนี่ย เอาตัวเองอะไปเปรียบเทียบกับใครนะคะ อืม เขาก็รู้สึกว่าตัวคุณเองก็มีดีในแบบฉบับของคุณ แต่แค่ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย timing มันไม่ได้ก็ได้นะ เออ สิ่งสำคัญในการที่ ที่ ที่จะมีความรักเนอะ มันจะต้องมีหนึ่งก็คือเจอกันในสถานที่ที่ใช่ ก็อาจจะเป็นศีลเสมอกันนะคะ เออ อยู่ในสังคมที่คล้ายกัน เออ ไม่โดดกันไปมาก มาก มากเกินไปนะคะ นี่คือสถานที่ที่ใช่แล้วเนาะ เนี่ยก็คือศีลเสมอกัน สองนะคะ ก็คือ เอ่อ เวลา เวลาที่ใช่ค่ะ อืม มาเจอกันในเวลาที่ฉันพร้อม เธอพร้อม ฉัน ฉันโสด เธอโสด และฉันพร้อมที่จะมีความรักอะไรแบบนี้ นี่คือเวลาที่ใช่ อีกอันนึงนะคะ อันสุดท้ายก็คือคนที่ใช่ค่ะ อืม เมื่อเรามีเวลา มี มีเจอคนแล้วใช่ไหม เรียนรู้กัน แล้วเรียนรู้กันจนแบบได้ถึงจุดจุดหนึ่งแล้วรู้สึกว่า เออ คนนี้มันใช่นะ ทุกอย่างมัน perfect match ค่ะ มันไปต่อได้เรื่อยๆ เนาะ อืม นะคะ นี่คือข้อความนะจ๊ะ อ่ะ มาดูไพ่นางฟ้า ไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไรเนาะ นางฟ้าจ๋า นางฟ้าบอกว่า ทุกวันนี้ให้คิดบวกค่ะ เรื่องราวในชีวิตมันเยอะเกินไปแล้วเนาะ คิดบวกเข้าไว้นะคะ นะ เออ โลกสวยก็ไม่เป็นไรนี่ จะอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ ก็ไม่เป็นไรนี่ เออ จะทิวลิปอะไรก็ได้นะ มันก็ต้องมีช่วงเวลาหนึ่งที่ ที่ไปอยู่ในทุ่งแบบนั้น <laughs> เพราะว่าทุกวันนี้ก็นะ มันเครียดมาก มาก มากอยู่แล้วนะคะ อืม อืม ดูแลจิตใจให้ดีนะคะ น้องฟ้าบอกดูแลจิตใจให้ดี แล้วไพ่ขึ้นมาในเรื่องที่กวางพูดอยู่พอดีเลยค่ะ ไพ่เขียนว่า not the right time นะ มันเป็นมันกลับหัวเนาะ อืม not the right time ก็คือความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะไม่ใช่เวลาที่ใช่ก็ได้ อืม เขาอาจจะมาช้าเกินไปหรืออะไรอย่างเงี้ย นะคะ ลองพิจารณาดู อ่ะนี่คือไพ่นางฟ้าบอกมาอ่ะจบแล้วนะคะ เอ่อใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะกวางเน้นเน้นให้แบบโทรคุยมากกว่าแบบแบบพิมพ์นะคะ พิมพ์อาจจะค่อนข้างคลุมเครือนะคะ นะถ้าเกิดว่าแบบโทรคุยเนี่ย อยากถามอะไรถามได้เลยค่ะ ไม่จำกัดคำถาม ถามในช่วงเวลาที่คุณจองไว้แค่นั้นเองนะคะ เอาวันนี้กวางขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย